งานนี้ระอุเดือด จีนจัดหนักยกพลขึ้นบก สหรัฐซ้อมรบใหญ่สุด 3 ภูมิภาคโลกร้อนฉ่าขีปนาวุธ จากที่สำนักข่าว CNN รายงานการซ้อมรบทางทะเลใหญ่ที่สุดในโลกของกลุ่มประเทศริมแปซิฟิกหรือริมแพคครั้งที่ 28 ประจำปี 2022 จะมีพันธมิตรหลักของสหรัฐอเมริกาจากทั่วโลกเข้าร่วมนั้น ทั้งนี้ในจำนวนนี้ 3 ประเทศอยู่ในกลุ่มควอดร่วมกับสหรัฐได้แก่ อินเดีย ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย และ 6 ชาติอยู่ในอาเซียนได้แก่ไทย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และบรูไนส่วนประเทศอื่น ๆ ที่จะเข้าร่วมริมแพค 2022 ได้แก่ แคนาดา ชิลี โคลอมเบีย เดนมาร์ก เอกวาดอร์ ฝรั่งเศส เยอรมนี อิสราเอล เม็กซิโก เนเธอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ เปรู เกาหลีใต้ ศรีลังกา ตองกา และสหราชอาณาจักร กองเรือที่ 3 ของกองทัพเรือสหรัฐระบุในแถลงการณ์เมื่อวันอังคารที่ 31 พฤษภาคมว่า การซ้อมรบดังกล่าวในเมืองโฮโนลูลู รัฐฮาวาย และเมืองซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย จะมีทหารหน่วยต่างๆ จาก 26 ประเทศเข้าร่วมตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายน ถึง 4 สิงหาคม ซึ่งจะใช้เรือผิวน้ำ 38 ลำ เรือดำน้ำ 4 ลำ และเครื่องบิน 170 ลำ และกำลังพลจะเข้าร่วมราว 25,000 นาย รวมถึงกองกำลังภาคพื้นดินจาก 9 ประเทศ กองทัพเรือสหรัฐระบุว่าการซ้อมรบจะเน้นที่การซ้อมรบสะเทินน้ำสะเทินบก ปืนใหญ่ขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำและป้องกันทางอากาศ รวมถึงปฏิบัติการต่อต้านโจรสลัด ปฏิบัติการกวาดล้างทุ่นระเบิด การกำจัดอาวุธยุทโธปกรณ์ และปฏิบัติการดำน้ำและกู้ภัยสำหรับการเข้าร่วมริมแพค 2022 ของไทย นับเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปี หลังเข้าร่วมครั้งล่าสุดเมื่อปี 2012 แต่ในปี 2014 ไทยไม่ได้รับเชิญหลังรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ต่อมาในปี 2016 2018 และ 2020 ไทยไม่ได้เข้าร่วมเช่นกัน ล่าสุดวันนี้วันที่ 4 พฤษภาคม 2565 นายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีการซ้อมรบครั้งใหญ่ โดยมีไทยเข้าร่วมด้วยว่า โลกไกลสงครามโลกอีกก้าวใหญ่ 1. สหรัฐตัดสินใจจะส่งขีปนาวุธร้ายแรงแก่ยูเครนเพื่อใช้ทำสงครามกับรัสเซีย ทางด้านรัสเซียประกาศล่าสุดวันนี้ว่าถ้าสหรัฐจะส่งอาวุธดังกล่าวแก่ยูเครน รัสเซียจำเป็นจะต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์ถล่มสหรัฐ 2. อิหร่านตรวจพบว่าอิสราเอลและสหรัฐวางแผนส่งเครื่องบินผ่าน 4 ช่องทางเพื่อถล่มแหล่งปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของอิหร่าน และประกาศว่าอิหร่านพร้อมรับมือกับการโจมตี และจะใช้ขีปนาวุธนับแสนลูกยิงถล่มอิสราเอลทันทีที่ถูกโจมตี 3. สหรัฐจะซ้อมรบทางนาวีที่ฮาวายกับพันธมิตรนาโต้ 2 โดยมีประเทศไทยเข้าร่วมด้วยในกลางเดือนนี้ มีกำลังพลเข้าร่วมซ้อมรบมากที่สุดถึง 2.5 หมื่นนาย ระบุว่าเพื่อต่อต้านภัยคุกคามจากจีน และแถลงการว่ามอบหมายให้พันธมิตรอินโดแปซิฟิกคือญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไทย และฟิลิปปินส์รับภาระในการปกป้องไต้หวันถ้าหากจีนบุกยึดไต้หวัน โดยไม่มีการปฏิเสธจากประเทศไทย ส่วนจีนแถลงว่าการกระทำของนาโต้2และสหรัฐดังกล่าวเป็นภัยคุกคามต่อจีน และคุกคามต่ออธิปไตยของจีนเหนือไต้หวัน ซึ่งจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ ในขณะเดียวกันจีนได้เสริมกำลังทางนาวีรอบเกาะไต้หวันมากขึ้น และเสริมกำลังรบในทะเลจีนใต้เพิ่มขึ้นอย่างผิดสังเกต โดยเฉพาะหน่วยยกพลขึ้นบกก่อนหน้านี้ 3 วัน จีนได้ส่งเครื่องบินรบฝูงใหญ่ที่สุดจำนวน 30 ลำบินเข้าไปในเขตป้องกันทางอากาศของไต้หวัน สถานการณ์ดังกล่าวได้ยกระดับความตึงเครียดพร้อมๆกันถึง 3 ภูมิภาค คือยุโรป ตะวันออกกลาง และทะเลจีนใต้ 4 ประเทศไทยจะซ้อมรบกับสหรัฐเพื่อทำสงครามกับจีนจริงหรือ ประเทศไทยจะรับภาระช่วยปกป้องไต้หวันจริงหรือ รัฐบาลต้องบอกความจริงกับประชาชน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopsy.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ